เพื่อนแท้ย่อมไม่รังเกียจกัน
นี่เพื่อน แกรักฉันไหม รักสิ แกคิดว่าเราสองคนเป็นเพื่อนแท้ของกันและกันไหม แน่นอนอยู่แล้ว งั้นก็ต้องพิสูจน์ เรามากินไอติมร่วมสาบานกัน ฉันจะอมไอติมแล้วให้เธออมต่อ ถ้าเธออมแล้วฉันก็จะอมต่อเธออีกทีนึง ตกลงไหม อะฉันต้องกินไอติมต่อเธอจริงๆเหรอเนี่ย ไม่ใช่นะสิเพื่อนรัก รีบอมแล้ว ก็ได้ เพื่อนแท้ย่อมไม่รังเกียจกันอยู่แล้ว อ่ะ เธอกินต่อ ได้เลย แค่น้ำลายเพื่อนฉันไม่รังเกียจอยู่แล้ว
วิถีเพื่อนแท้สร้างความมั่นใจ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูเศร้าจังเลยเนี่ย ช่วงเนี้ยฉันกินเยอะ น้ำหนักฉันขึ้นตั้ง5 กิโลแน่ฉันไม่มั่นใจในตัวเองเลย น้ำหนักเพิ่มตั้ง5 กิโล แต่เธอดูไม่เปลี่ยนเลยนะ ตัวเท่าเดิมเป๊ะเลย เธอพูดจริงเหรอ จริงสิ ฉันว่าเธอสวยกว่าเดิมด้วยซ้ำ เธอต้องมั่นใจนะ คิดไว้ไม่ว่ายังไงเราก็สวย
วิถีเพื่อนแท้ตั้งใจรับฟัง
แกฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้แกฟัง ได้เลย นี่แกปิดโทรศัพท์ทำไมอะฉันกลัวว่าจะมีอะไรเด้งขึ้นมา ตอนที่ฉันกำลังฟังแกเล่าอยู่ ฉันอยากตั้งใจฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่แกเล่า ว่าแต่แกมีเรื่องอะไรหรอ รีบเล่าให้ฉันฟังเร็ว คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
วิถีเพื่อนแท้ช่วยเหลือเมื่อเพื่อนลำบาก
วันนี้เราจะกินอะไรกันดีอะวันนี้เราไม่ต้องกินอะไรได้ไหมอะฉันไม่มีเงินอะช่วงเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดี ฉันต้องประหยัดตังค์ช่วยแม่ ไม่ต้องกังวลนะ ฉันพอมีตังค์อยู่ เดี๋ยววันเนี้ยฉันเลี้ยงเธอเอง จะดีหรอ ฉันเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจหรอกเราเป็นเพื่อนรักกันนี่ มีอะไรก็ต้องคอยช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
วิถีเพื่อนแท้รักษาคำพูดเสมอ
วันนี้เรานัดกับมิวกี้ไว้ นี่ก็ถึงเวลาแล้วนะ ทำไมมิวกี้ยังไม่มาอีก ปกติมิวกี้เป็นคนตรงเวลาจะตาย ฉันมาแล้ว อ้าวมิวกี้ทำไมวันนี้เธอดูหน้าซีดจังเลย ฉันท้องเสียดิ แทบเดินไม่ไหวเลย แล้วเธอเป็นอะไรมากไหมเนี่ยทำไมไม่บอกฉัน ถ้าเธอไม่ไหวอ่ะเราเลื่อนนัดก็ได้นะ ไม่เป็นไร ฉันบอกเธอแล้วว่าวันนี้จะมาเจอ ยังไงก็ต้องมาให้ได้ ฉันต้องรักษาคำพูด
วิถีเพื่อนแท้เก็บความลับช่วยเพื่อน
นี่แกตอนเนี้ยฉันกำลังแอบคบคนคนหนึ่งอยู่อะแต่ฉันไม่ได้เล่าให้แม่ฟังนะ ถ้าแม่รู้เขาต้องด่าฉันแน่เลย เขายิ่งห้ามไม่ให้ฉันมีแฟนอยู่ ถ้าแม่ฉันมาถามแก แกต้องปิดบังช่วยฉันนะ ได้เลยพวกเนี้ยลูกของเรากลับบ้านช้ามากเลย ถามอะไรก็ไม่ค่อยจะบอก แบบนี้ต้องโทรไปถามเพื่อนของลูก เฮ้ยแม่มิวกี้โทรมา สวัสดีค่ะแม่ ช่วงเนี้ยมิวกี้ได้เล่าอะไรให้หนูฟังไหมลูก ก็ไม่นะคะแม่ เขาแอบคบใครอยู่หรือเปล่า ช่วงเนี้ยเขาทำตัวแปลกๆนะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ ทุกอย่างปกติดีมากเลย อย่าโกหกแม่นะลูก ไม่ไม่ไม่โกหกค่ะแม่
วิถีเพื่อนแท้กดแทนเพื่อน
<laughs> เฮ้ย เธอเป็นไรอะร้องไห้ทำไม ฉันถูกแฟนบอกเลิกอะ อ้าวทำไมอะเพิ่งคบกันเองไม่ใช่หรอ เขาบอกว่าเขาไปชอบผู้หญิงคนใหม่ที่สวยกว่าฉันตั้งเยอะ ฉันอกหักอะ โห มันคิดว่าตัวเองหล่อเลือกได้นักหรือไงฮะ หน้าอย่างกับหนอนบุ้ง เฮ้ย ไอ้หอกหักเอ้ย เดี๋ยวฉันจะไปเผาบ้านมันล้างแค้นให้เธอเอง ใจเย็นๆนะแก เย็นไม่ไหวแล้วมาทำกับเพื่อนฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉันโกรธแทนเธอนะเนี่ย
วิถีเพื่อนแท้เชื่อใจเพื่อน
นี่มีคนมานินทาเธอให้ฉันฟังด้วยแหละหรอเขาว่าไงอะเขาบอกว่าเธอนิสัยแย่เห็นแก่ตัว แถมยังชอบอ่อยผู้ชายไปเรื่อย ที่สำคัญชอบรังแกคนไม่มีทางสู้ด้วย แล้วแกรู้สึกยังไง ฉันไม่เชื่อข่าวลือพวกนั้นหรอก ฉันรู้ดีว่าเพื่อนของฉันเป็นคนยังไง เธอไม่ต้องกังวลนะ ขอบคุณนะที่แกเชื่อใจฉัน
วิถีเพื่อนแท้คอยตักเตือน
วันเสาร์อาทิตย์เนี้ยเรามาทำการบ้านด้วยกันไหม ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากทำเลย ฉันขอลอกเธอแทนได้ไหม แค่ลอกการบ้านอ่ะ ฉันให้เธอได้อยู่แล้ว เธออาจทำข้อสอบไม่ได้นะ เพราะไม่ได้ฝึกฝนจากการบ้านพวกเนี้ย นี่ก็ใกล้จะสอบแล้ว งั้นเรามาอ่านหนังสือกันเถอะ ไม่อยากอ่านหนังสืออ่ะ ไม่มีอารมณ์ ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน ฉันขอพูดอะไรสักอย่างได้ไหม ได้สิ หมู่เนี้ยเธอดูเปลี่ยนไปนะ ไม่ตั้งใจเรียนเลย ดูขี้เกียจยังไงก็ไม่รู้ การบ้านก็ไม่ยอมทำ หนังสือก็ไม่ยอมอ่าน ปกติเธอไม่ใช่คนแบบนี้นะ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปมันต้องส่งผลเสียกับเธอแน่ๆ ฉันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ ฉันไม่รู้ตัวเลย ก็ใช่นะสิ ขอบคุณนะที่คอยเตือนสติฉัน เราเป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็ต้องคอยตักเตือนกัน
วิถีเพื่อนแท้ไม่รังเกียจกัน
เฮ้ยแก ฉันขอยืมแปรงสีฟันหน่อยอะฉันลืมพกมาด้วยอะได้สิ อ่ะนี่โหยมาเที่ยวทั้งที ลืมหยิบกางเกงในมาได้ยังไงเนี่ย แล้วฉันจะเอากางเกงในที่ไหนใส่ โถเอ้ย ฉันพกมาหลายตัวอ่ะเอาตัวนี้ไปใช้ จะดีหรอ แล้วถ้าแกเอาไปใช้ต่อ แกจะไม่รังเกียจหรอ เพื่อนกันไม่รังเกียจกันอยู่แล้ว มีอะไรก็แชร์กันได้เสมอ